สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Jaabchai นะครับ หลายๆคนนะครับคงใช้ถ่าน เก้าโวลต์นะครับ ที่เป็นแบบสองขั้วด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้นะครับ ถ่าน เก้าโวลต์ที่ผมใช้เนี่ยมันจะใช้อยู่ในตัวกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับผม อย่างนี้นะครับผม ทีเนี้ยพอเวลาถ่าน มันหมดเนี่ยตัวกีตาร์ไฟฟ้าของผมเนี่ย มันจะมีตัว tuner ในตัวนะครับ คือมันสามารถตั้งสายได้นะ ไม่ต้อง ใช้ตัว ตั้งสายที่มันมาคีบข้างนอกนะครับผม อันเนี้ย แต่พอเวลาเราใช้ไปแล้วเวลามันหมดเนี่ยเราก็ต้องทิ้งนะครับ ผมก็บังเอิญ ไปเห็นนะครับว่ามันมี ถ่าน เก้าโวลต์แบบเนี้ยนะครับ ที่เป็นแบบชาร์จได้นะครับ ผมก็เลยอยากลองนำมาใช้ดูนะครับ แล้วก็เอามาแชร์ประสบการณ์นะครับว่า ถ่าน เก้าโวลต์เนี่ย ที่เป็นแบบชาร์จได้เนี่ยมันจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นที่ ส่งมานะครับ โอเค เดี๋ยวทำการเปิดกันนะครับ นี่นะ ปึ๊บ นี่นะครับ เปิดออกดูเลยนะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบกับอันที่ชาร์จไม่ได้นะครับผม ขนาดก็ใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ ตัวนี้ มีความพิเศษก็คือ นี่นะครับ ที่ชาร์จนะครับจะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับผม อ่า เป็น Type C นะครับ ซึ่ง ตัว ตัวอื่นเนี่ยมันจะเป็นแบบ Micro ยู เอส บี นะครับผม ผมคิดว่าเอาเป็น Type C มาจะดีกว่านะครับผม เพราะว่า มันสามารถใช้กับ ที่ชาร์จโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆได้นะครับผม อันนี้ก็น่าจะยังไม่ได้ชาร์จนะครับผม เดี๋ยวลองใส่ แล้วก็ ผมว่ามันยังไม่มีไฟนะ เดี๋ยวลองเอามิเตอร์มาวัดก่อนครับ ทำการวัดดู นี่บวก อันนี้ลบ มีไฟมาอยู่นะครับ เก้าโวลต์กว่าๆแสดงว่ามันมีไฟมา เราน่าจะใช้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองใส่กีตาร์ดูนะครับ นี่ครับ มีไฟมานะครับ แต่ดูเหมือนว่าตัว ตัว ตัว tuner ของกีตาร์ของผมเนี่ยมันจะค้างแล้วนะครับ เพราะปกติแล้ว เวลาที่เรายังไม่ได้ดีดเนี่ย มันจะไม่ขึ้นนะครับ อันเนี้ย มันจะค้าง นี้แสดงว่าตัว ตั้งสายของกีตาร์ตัวนี้มันค้างนะ โอเค อันนี้ไฟมานะครับผมมีไฟ แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เราก็จะมาทดลอง อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์กีตาร์นะครับผมนี่ อันนี้คือ ไม่ได้ใช้ผ่านหม้อแปลงนะครับ อันนี้คือใช้ผ่านถ่านเก้าโวลต์นะครับผม เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนดูนะครับ นี่นะครับทำงานนะครับ ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับสำหรับคนที่จะเอาไปใช้ ไมค์ลอย นะครับไว้ร้องคาราโอเกะอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับผม เวลามันหมดเนี่ยเราก็แค่เอามาชาร์จนะครับผม ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับอันนี้ยิ่ง ถ้าเกิด ความจุที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์เนี่ย ผมว่ามันเยอะอยู่นะครับ เผลอๆจะนานกว่าฐานแบบนี้ด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขามีความจุอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ เขาไม่ได้ระบุมานะครับ เนี่ย ฐานอันนี้เขาไม่ได้ระบุมาด้วยนะครับว่า มีความจุมาที่กี่มิลลิแอมป์นะครับ แต่อันเนี้ยผมว่า โอเคอยู่นะครับ เก้าโวลต์ขีดสิบสอง นี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ นี่นะครับ สเปคของเขาเลยนะครับ สเปคตามนี้นะครับ เป็นถ่าน เก้าโวลต์ แบตเตอรี่ ชาร์จได้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แถมสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ นี่ อันนี้นะครับ นี่เป็นสายชาร์จ ตัวนี้อย่างที่บอกครับคือน่าสนใจเพราะเป็น ที่ชาร์จ Type C นะครับ คนที่ใช้ ยู เอส บี Type C เนี่ยก็สามารถใช้ สายชาร์จ ที่เรามีอยู่เนี่ยชาร์จได้เลยนะครับ แต่ว่าวิธีการชาร์จเนี่ยต้องใช้ไฟอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับผม ซึ่งเป็นโวลต์ที่ต่ำมากนะครับผม วิธีการชาร์จ นี่นะครับ วิธีการชาร์จ Input นะครับ ต้องใช้ไฟที่ หกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ อย่าใช้ไฟสูงมากไปนะครับ งั้นเดี๋ยวมันพังเร็วนะครับผม อันนี้มันก็จะสะดวกสบายนะครับ คือเวลาเราใช้ไปนะครับ มันหมดเนี่ยเราก็สามารถเอามาชาร์จใหม่ได้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบบ่อยๆอย่างเงี้ย คนที่เป็น นักดนตรีนะครับผม ที่ใช้กีตาร์โปร่งไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะ ใช้ถ่านเนี่ยค่อนข้างบ่อย เวลาเราซื้อตัวที่มันแพงๆ พอเวลามันหมดแล้วเราก็ต้องทิ้งอยู่ดีนะครับ อย่างเนี้ยคือมันหมดเราก็สามารถนำมาชาร์จได้นะครับผม สายชาร์จนี่เดี๋ยวจะมาทำการทดสอบนะครับว่าสายตัวเนี้ยจะชาร์จได้ที่เท่าไหร่นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปทำการทดสอบกันนะครับว่า สายชาร์จ จะจ่ายไฟออกมาที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เหมาะกับ การชาร์จถ่านเก้าโวลต์ของเราหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็น แอปที่เราใช้ทำการทดสอบนะครับ ก็เป็นแอปที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับ ชื่อแอปว่า Ampere นะครับผม อันนี้ ยังไม่ได้เสียบชาร์จนะครับผม อันนี้ก็เป็นสายที่เราจะทำการเสียบนะ นี่นะครับ สถานะตอนนี้นะครับ สายที่เขาให้มานะครับ กับหัวชาร์จ สองแอมป์นะครับ ไฟก็จะเข้าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย กว่าๆนะครับผม เจ็ดร้อย กว่าๆมิลลิแอมป์นะครับผม ก็ ใช้ได้นะครับผม อาจจะเกินมานิดหน่อยนะ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ครับผม แล้วก็จะชาร์จนะครับ มัน จะมีไฟสถานะขึ้นอยู่นะครับผม ว่า เป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ ก็คือไฟชาร์จอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าหลังจากที่มันเต็มแล้วเนี่ยจะเป็นสีอะไรนะครับผม
A few moments later.
นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาถ่านมันเต็มนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ จากตอนแรกนะครับที่เราชาร์จนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ตอนนี้เป็นเป็นสีเขียวแล้วนะครับ แสดงว่า ถ่านเก้าโวลต์ของเราเนี่ยเต็มแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ โอเคเลยครับผม ก็หลังจากที่ทดลองแล้วก็ทดสอบการใช้งานนะครับ ก็สรุปได้ว่าถ่านเก้าโวลต์ที่ผมทำการสั่งมาเนี่ย ใช้ได้นะครับผม แล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายมากนะครับ แล้วก็สามารถนำไปใส่ทดแทน ถ่านเก้าโวลต์ที่เราใช้อันเดิมได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็จะทิ้งไว้ในช่อง คอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์นะครับ แล้วก็ช่วยกดติดตามช่อง Jaabchai ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ